หล่นจริงหล่นจริง สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะในรายการตุ๊ดหาทำนะคะ
ฉันนะก็คนนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไม
วันนี้หาทำอีกแล้วนะคะ
ทำอะไรทำอะไรคะ
ไปประกวดตำส้มตำค่ะ
แต่ชุดชุดชุด
ซื้อ ชุดอะไร
ชุดอย่างเงี้ยที่ใส่มันเป็นยังไง
ชุดมันตอแหลมากนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณชุดสวยๆจากร้านเรือนรักนะคะ เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะคะ ก็คือหน้าผมปังปัวมากนะคะ ใครชอบชุดสไตล์แบบนี้ก็ไปดูที่เพจเรือนรักได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นอ่า contact ไว้ให้นะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังรีบขับรถนะคะ เพราะว่ากระเทยแล้วกับไฟไหม้ค่ะ ก็สายกันไปเลยนะคะ
เขาบอกว่าจะเริ่มงานประกวดสองโมงเย็นตอนนี้บ่ายโมงห้า
อ่า ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบ
ห้าสิบเจ็ดค่ะ ซึ่งเราต้องไปอีกประมาณสิบกิโลนะคะ ก็มาเอาใจช่วยกันค่ะ ว่าเราจะตกรอบแรกเลยไหมหรือยังไงดีนะคะ ก็ตอนนี้รีบอยู่ค่ะ แต่คือไม่สามารถมองซ้ายมองขวาได้เนื่องจากคอแข็ง
ได้ข่าวว่าตำต้องตำแล้วก็เข้ารอบอีกสักห้าทีม
ใช่ต้อง
ตำทั้งหมดสิบครก
โอ้โห มันกลับเลย
ของพวกมากี่ครกคะ
ครกเดียว ครกใบเท่านี้น่ารักน่ารัก เออ น่ารักน่ารัก โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานแล้วกันนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตขับรถก่อนค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะ ไฟไหม้แล้วนะคะ ตามไปเลยค่ะ เร็วๆค่ะ
ฉันนะก็คนนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไม ทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนก็คนก็คนจ้า ฉันนะก็คนนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไม ทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนก็คนก็คนจ้า แม้ตัวเองอะดีมากเหยียดเขาละจนแทบไม่มีค่า หาว่าเขาตลาดล่างโซเชียลตอนนี้ละมันมีแต่ดราม่า
นะจะได้คะแนนทั้งหมด สามสิบ คะแนนด้วยกันค่ะนะลีลาท่าทาง สามสิบ คะแนน ต่อไปค่ะการแต่งกายนะคะจะได้คะแนน ยี่สิบ คะแนนค่ะ และต่อไปในเรื่องของรสชาติค่ะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนนะคะ เตรียมของกันมาแต่งตัวกันมานะคะ โดยที่มีทั้งหมด สิบ ทีมด้วยกันค่ะนะต่อไปทีมที่เจ็ดของเราค่ะกับทีมแซ่บคักบ เป็นตาแซ่
么么哒，
อ๋อทีมเดี๋ยวนะคะทีมที่หกขออภัยค่ะนะไปทีมนู้นแล้วทีมที่หกอยู่ด้านนี้โพสต์รอแล้วขออภัยค่ะคุณค่ะ ทีมที่หกค่ะกับทีมดัดจริตเต้างอย เสียงกรี๊ดดังมาก
สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที
โอ้โห
ไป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  โยนทิ้งเอาความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ให้บาหากาสังโหให้อย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวก็ไต่หาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือดังใส่หมอลำ ไปไม่กลับหลับอาไม่ตื่นอาฝืนอาไม่มีละนี่อาไม่พ้นนะผัวรู้ว่าสน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นหน้าพายแข็งแรงเรื่องเพื่อนนะผัวเพื่อนอยู่ลอ คอยส่องนะทุกเช้า อับรูปลงเฟซหัวใจก็เต้นมันไหวเมื่อคนรอ มากดหัวใจเข้าไปส่งเฟซหัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนรอมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวแล้วไม่กล้าบอกผัวแล้วไม่กล้าบอกแฟนบัลละผู้ใดมาซ้อนบังคือตาคือใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลบัลละผู้ใดมาแน่บังบัลละผู้ใดมาซ้อนบังสิหักปานใดก็คงบ่ได้ห่างอายบ่ยอมสิเฟ
สี่นาทีครึ่ง เชียร์อันนี้กินไม่ได้อ่ะ โอ้ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอร่อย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 อายี่ครับของเราอร่อยนะอายี่ครับ อร่อยอร่อยอ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้โห ทีมอายิ้มเราลงมาใช่ไหมคะ อ่า อ่า ไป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  อ่า เราจะลินตั้มเขาไปไหนเนี่ยเราจะลินตั้มไปไหนคะเอ้าโอ้ เพลงพร้อมไหมคะมาเลยค่ะเพลงเพลงมาได้เลยนะคะเพลงมาได้เลยตอนนี้นะจับเวลาจับเวลาได้เลย เพราะว่าหายไปไหน หายไปไหน
หล่นจริงหล่นจริง
ใจไม่ด้วยเลยนะคะตอนนี้ ให้คณะกรรมการใจไม่ดีเลย มาแล้วค่ะ มาในธีมสีส้มนะคะวันนี้ อ๋อ ถอดแว่นตาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว ไปค่ะ ไปไหนคะ ไปไหนคะอ๋อด้านหน้าคณะกรรมการ เดี๋ยวกรรมการเห็นไม่ชัดนะคะ อ้าว อ้าว โอ้โห ทีมนี้ได้จริตตามเราโอ้โห เดี๋ยวนะคะ อันนี้เขาเป็นแดนเซอร์อยู่แล้วหรือเปล่าคะ กำลังคิดอยู่ค่ะน้องแอม โอ้โหเป๊ะมาก ไปซ้อมมาตอนไหนคะเนี่ย เออ เอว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  มาทักนะคะ อ๋อ อ๋อ มาทำต่อ ตำตำตำก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันนะคะตอนนี้หมดไปหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ขอภาพเก็บหน้านิดนึงนะคะ
ไปคุยกับลากมะม่วง
ใส่แค่นั้นค่ะไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ พึ่งฟองนะคะจากสายน้ำไหลนะคะ ยังไงคะยังไง โอ้โห อร่อยนะคะไม่คาวนะคะเพราะว่าใช้ปลาทะเลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่ อายกยก
ตอนนี้นะคะ หมดไปแล้วเหลือเวลานะเหลือเวลา
ชวนเพื่อนไปเต้น
สองนาทีเหลือเวลาสองนาที
เพื่อนยังทำมาไม่เสร็จเลยชวนเพื่อนไปเต้นก่อน เออดูเวลา เออดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย เป็นคนเดียวไปก่อนเพื่อนก่อน ไม่รู้ใส่อะไรไปบ้างแล้วแต่ใส่แน่นอนนะคะ จำไม่ได้ค่ะตอนนี้ ปีมะนาว เออ ชวนเพื่อนไปเต้นก่อนไหม เออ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  เออเออ อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะ เพื่อนก็เต้นนะเดี๋ยวเพื่อนก็เต้น เออ ก็คือเดินเข้ามาก็ไม่ได้ชื่อว่า
สามอลำสิ
เป็นสะพานโค้งเบาๆนะคะ
โค้งได้อีกไหมคะโค้งได้อีกไหมคะ
นี่ค่ะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่ง
มันจะหอมฉุย
ฉันนะก็คนนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไม ทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนก็คนก็คนจ้า ฉันนะก็คนนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไม ทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนก็คนก็คนจ้า แม้ตัวเองอาจดีมากเหยียดเขาละจนแทบไม่มีค่า หาว่าเขาตลาดล่างโซเชียลตอนนี้ละมันมีแต่ดราม่า มีแต่คนคอมเมนต์มาด่าว่าคอยเหยียดผิวเหยียดเพศคนต่างชาติ โชยลาวอีพม่าเหยียดกันรู้ไหมประเทศเขานำหน้าเอ้ยฉันนะก็คนนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไม ทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนก็คนก็คนจ้า
เกียรติบัตรด้วยนะคะอ่าขออนุญาตนะคะแชร์ภาพนะคะ จากหม่ำค่ะนะคะให้กับผู้โชคดีของเราค่ะนะที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอัน ดับที่สองนะคะ ครบรอบ ที เอ็ม เค น่ารักมากๆนะคะ
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะกับการประกวด ส้มตำร้อยลีลา ที เอ็ม เค Park กาญจนบุรีนะคะ ครบรอบ สามสิบเก้า ปี ที เอ็ม เค Park ค่ะ วันนี้เราได้รองชนะเลิศอันดับ สอง นะคะ ได้รับเงินสด สองพัน บาท แล้วก็ gift voucher gift set อีกมากมายเลย ยังไงคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระนะคะ เพราะว่านี่คือรายการตุ๊ดหาทำนะคะ ก็ลองดูกันว่า อี พี ต่อไปเราจะไปหาทำอะไรกันอีก จริงๆแล้วทำเยอะค่ะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาถ่าย ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เลิกมาเหยียดกันสักทีด่าสายเหลืองขุดทองกันทั้งปี
แพทไม่
มโนว่าตัวเองอะหน้าดีก็กระจกเธอมันเป็นฝ้ามองโมโมก็ดูดีสิฉันนะก็คนนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไม ทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนก็คนก็คนจ้า